สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้พี่รุ่งมาตอบคำถามของน้องชายอีกคนนึงนะคะ ก็ถามมาเนื่องจากว่าน้องเริ่มปฏิบัติกรรมฐาน ปฏิบัติสมาธิตามที่พี่รุ่งได้แนะนำไปเบื้องต้นนะคะ เสร็จแล้ว น้องบอกว่า พี่รุ่งครับเป็นเพราะอะไรทำไมผมถึง ใจผมเคารพพระ แต่ว่าผมเห็นรูปพระเห็นรูปอะไรที่เกี่ยวกับพระแล้วจิตผมปรามาส รู้สึกแบบอ่ะพระอะไรมีหนวด ปรามาส พระสงฆ์บางรูปนะคะ แต่กับบางรูปกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อน้องบอกไม่เป็นไร แต่กลับเห็นภาพพระองค์อื่นๆรูปอื่นๆเนี่ยกลายเป็นผมอะ ไปด่าอย่างงู้นอย่างนี้ ผมกลัวจะตกนรกจังเลย ทั้งๆที่จิตผมอะไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็เลยอยากจะถามพี่รุ่งว่าอาการแบบนี้คือจะต้องแก้ยังไง พี่รุ่งก็เคยเป็นค่ะ ในช่วงแรกของการปฏิบัติกรรมฐานนะคะ คนที่ตั้งใจปฏิบัติจริงๆอ่ะจะมีจิตมาร เขาเรียกว่าจิตมารเข้าแทรกในช่วงระยะต้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนแรกเราอาจจะแพ้เขา ก็ให้ทำไปเรื่อยๆ ให้ขอขมาพระรัตนตรัยทุกวัน ขอขมาบ่อยๆ หลวงพ่อบอกให้เราขอขมาพระรัตนตรัย ถ้าจะเข้าไปวัดท่าซุงอ่ะ น้องจะเห็นเลยว่าป้ายขอขมาจะมีทุกจุดนะคะ ดังนั้นคือเราไม่รู้ว่าเราปรามาสด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ขอขมาไว้ก่อนนะคะ ด้วยความไม่ได้ตั้งใจ บางทีเราไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าจิตใต้สำนึกหรือจิตมารที่มันแทรกขึ้นมาเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะด่าพระ อยากเห็นพระพุทธรูปนี่ปั้น ทำไมไม่สมส่วน ทำไมไม่สมดุล ทำไมตาเขตาเบี้ยวหรือปากเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ความผิดหรือ ความเจตนาที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกของเรา ไม่เป็นไรนะคะ น้องบอกกลัวตกนรก สงสัยผมคงทำต่อไม่ได้แล้วพี่รุ่งผมต้องตกนรกแน่ๆเลยแล้วยิ่งผมอยากทำความดีแล้ว ทำไมจิตผมถึงเป็นแบบนี้ ผมรู้สึกไม่สบายใจเลย ผมก็เลยนอนภาวนาอย่างเดียว อันนี้คือทำถูกต้องค่ะ วิธีแก้ก็คือให้ภาวนาพุทโธไป ให้เอา พระพุทธคุณนะคะ คำภาวนาพุทโธเนี่ยก็ถือเป็น พุทธานุสติ แล้วก็ให้ระลึกถึงภาพพระพุทธเจ้าที่เรารักค่ะ ยังดีที่น้องไม่ปรามาสพระพุทธเจ้านะคะ ยังปรามาสพระสงฆ์เท่านั้น บางทีพี่รุ่งก็เป็นค่ะ เป็นมาก่อน ผ่านมาก่อน ปรามาสพระ ปรามาสครูบาอาจารย์หลายๆรูป ตอนหลังก็พอหายแล้วก็ขอขมา มันก็หายเอง ในเมื่อจิตเราเข้มแข็งมุ่งมั่นที่จะเดินทางต่อไป คือในสายนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ในการปฏิบัติเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย ในเมื่อคนที่ต้องการไปในที่ที่ดีอ่ะบางทีอกุศลกรรมหรือมารต่างๆ มันก็จะเข้าแทรกเป็นธรรมดาค่ะ เป็นปกติ พี่รุ่งให้กำลังใจน้องนะคะ อย่าท้อค่ะทำต่อไป พยายามนึกภาพพุทธานุสติให้บ่อยๆ เหมือนที่พี่รุ่งบอกไปในคลิปก่อน นึกภาพพระให้บ่อยที่สุด แล้วก็ภาวนาพุทโธ ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็ภาวนาพุทโธ ถ้าน้องจะระลึกถึงพระองค์อื่นๆไม่ได้ ตอนนี้ก็ให้ชะลอ เพื่อป้องกันการปรามาสแต่ถ้าปรามาสไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอขมากรรมต่อท่าน ขอขมาต่อพระรัตนตรัย กรรมตรงนี้ก็จะบางเบาลงแล้วเอาชนะให้ได้ค่ะ เอาชนะจิตมารของเราตัวนี้ให้ได้ แล้วน้องจะก้าวผ่านขั้นนี้ไปได้ก็จะสบายขึ้นนะคะ ส่วนขั้นตอนอื่นๆก็ค่อยว่ากันไปตามช่วงจังหวะของจิตที่เราจะกระทบต่อสิ่งใด ในการยกระดับจิตแต่ละครั้งเราต้องเจอบททดสอบนะคะ ไม่ใช่ไม่เจอ ไม่ใช่ราบรื่นทุกอย่างนะคะ ต้องมีการสอบจิต จะผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่เราว่าสู้ต่อหรือเปล่า เข้มแข็งเพียงพอหรือเปล่า เคารพพระพุทธเจ้าจริง ๆ หรือเปล่า อย่าเคารพแบบหัวเต่านะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเตือนมาแบบนี้ค่ะ ขอให้น้องต่อสู้กับจิตมารต่อไป ขอให้ชนะมารตัวนี้ให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ